ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจานะครับวันนี้ พบกันวันอังคารที่สอง เดือนมีนาคมแล้วนะครับสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับวันอังคารที่สองวันนี้หนังสือบุตรศิลาเมื่อเมื่อวานวันจันทร์นะครับพูดถึงหน้าที่ของผู้ปกครองก็เป็นยังไงวันนี้พูดถึง การ ที่เราจะต้องดูแลและก็ให้คำติเตือนกับผู้ที่ มีความบกพร่องอะไรต่างๆนะครับตั้งแต่บทบทที่สิบข้อหกเป็นต้นไปนะครับก็วันนี้ยาวสักหน่อยหนึ่งแต่ว่าเป็นสิ่งที่จะฟังและนำไปปฏิบัติได้หัวข้อก็คือคำติเตียนคนเย่อหยิ่งนะครับไม่ต้องไม่ไม่ต้องอธิบายว่าคนเย่อหยิ่งคืออะไรเนี่ยเข้าใจดีแล้ว เขาบอกอย่าโกรธพี่น้องไม่ว่าเขาจะทำผิดอย่างไรกับท่าน อย่าทำสิ่งใดขณะที่อารมณ์โกรธเคืองยังไม่สงบลง อย่าเย่อหยิ่งความเย่อหยิ่งเป็นที่เกลียดชังทั้งแก่องค์พระผู้เป็นเจ้าและแก่มนุษย์ ความอาธรรมย่อมเป็นที่รังเกียจของทั้งองค์พระผู้เป็นเจ้าและของมนุษย์ อำนาจปกครอง ผ่านจากชนชาติหนึ่งไปยังอีกชนชาติหนึ่ง เพราะความอยุติธรรมความรุนแรงและความโลภทำไมผู้ที่เป็นเพียงแต่ฝุ่นดินและขี้เถ้าจึงเย่อหยิ่ง แม้มนุษย์ยังมีชีวิตอยู่ เครื่องในของเขาก็น่ารังเกียจโรคเรื้อรังทำให้หมอจนปัญญา แม้ว่าวันนี้เขาเป็นกษัตริย์พรุ่งนี้เขาก็จะตายเมื่อมนุษย์ตายมรดกของเขาก็คือสัตว์เลื้อยคลานสัตว์ป่าและหนอน ความเย่อหยิ่งของมนุษย์เริ่มต้นจากการละทิ้งองค์พระผู้เป็นเจ้า และจากการที่ใจของเขาอยู่ห่างจากพระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างผู้ที่สร้างเขามา เพราะความเย่อหยิ่งเริ่มต้นจากบาปผู้ที่ยึดแน่นในบาปย่อมเทสิ่งน่ารังเกียจออกมา ดังนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงลงโทษเขาอย่างคาดไม่ถึงทรงทำลายเขาจนสิ้นเชิง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงคว่ำผู้ทรงอำนาจจากบัลลังก์ทรง ยกผู้ถ่อมตนให้ขึ้นนั่งแท่น พระองค์ ผู้เป็นเจ้าทรงถอนรากของบรรดาชนต่างชาติและทรงปลูกผู้ต่ำต้อยขึ้นแทนที่ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงคว่ำเขตแดนของชนต่างชาติทรงทำลายเขาจนถึงรากของแผ่นดิน พระองค์ทรงกำจัด และทำลายคนเหล่านี้ให้สิ้นไป ทรงลบล้าง ความทรงจำถึงเขาไปจากแผ่นดินความเย่อหยิ่งมิได้ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับมนุษย์ ความโมโหร้าย ไม่มีไว้สำหรับผู้ที่เกิดจากหญิง ครับนี่ก็เป็น บุตรศิลาเขียนไว้นะครับคำติเตือนสำหรับคนเย่อหยิ่งพี่น้องเมื่อเราพูดถึงคนเย่อหยิ่งเนี่ยเราก็รู้ดีแล้วมันหมายความว่าไงและเราก็ รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครชอบนะไม่มีใครชอบความเย่อหยิ่งและก็บอกความเย่อหยิ่งอย่างนี้เนี่ยนะคนที่เย่อหยิ่งอย่างนี้เนี่ยวันหนึ่งวันหนึ่งก็จะต้อง พินาศจะต้องสูญสิ้นแล้วก็จะต้องพังทลายไปนะครับอันนี้ก็สิ่งสำคัญก็คือบุตรศิลาต้องการจะเตือนจะเตือนบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยเมื่อเกิดมาเนี่ย เราไม่ใช่เป็นผู้ยิ่งใหญ่อะไร เราไม่ได้มีฤทธิ์มีอำนาจมีความเก่งกาจอะไรด้วยตัวเราเอง มนุษย์เราเกิดมาพระเป็นเจ้าสร้างมาเนี่ยแล้วพระองค์ประทานพระพรประทานปรีชาญาณประทาน ความ สำคัญความพิเศษให้กับเราให้เราเจริญชีวิตให้เรามีชีวิตสามารถที่จะทำสิ่งนี้สิ่งนั้นเป็น คนที่มีความสามารถในสังคมดังนั้นก็เย่อหยิ่งไม่ได้เพราะสิ่งที่เรามีนั้นสิ่งที่เราทำได้นั้นมาจากพระเจ้าเป็นพระเป็นเจ้าที่พระองค์ทรงโปรดประทานและโปรดให้เราเจริญชีวิตในแต่ละวันเพราะฉะนั้นพี่น้อง มันเป็นจุดอ่อนของมนุษย์เราในสมัยนี้นะบุตรศิลา เข้าใจที่จะเขียนและก็เตือนมนุษย์เพราะในความเป็นมนุษย์นั้นมีโลภมีโกรธมีหลงและ มักจะหลงในตนเองก็จะคิดว่าตัวเองเก่งตนเอง ดีกว่าคนอื่นเขาก็จะเย่อหยิ่งก็จะจองหองก็จะ ดูถูกคนอื่นนั่นเคยได้บอกไปแล้วนะครับคนที่เย่อหยิ่งก็เป็นอย่างนี้นะบุตรศิลาบอกคนพวกนี้นะต้องระมัดระวังนะต้องแก้ไขเราอย่าเป็นคนเย่อหยิ่งเราต้องสำนึกเสมอว่าเราเกิดมาเรามีชีวิตอยู่และดำเนินชีวิตไปเนี่ยเพราะพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้กับเราให้กับเรามีชีวิตอยู่ให้เราดำเนินชีวิตไปเพื่อเราจะสามารถ เจริญชีวิตและเป็นแบบอย่างที่ดีกับคนอื่นต่อไปได้นี่คือความสำคัญนะครับ ในสังคมปัจจุบันที่เราอยู่ เราจะเห็นเสมอจะมักจะมีคนอวดดีอวดเก่งมักจะมีคน ยึดมั่นถือมั่นถือว่าตนเองนั้นดีกับคนอื่นอยู่เสมอคิดว่าตัวเองถูกอยู่เสมอโดยที่ไม่ฟังคนอื่นใช่ไหมโดยที่ไม่เอาใจใส่บางทีครอบครัวแตกแยกเนี่ยแตกแยกขึ้นมาเนี่ยเพราะว่านิสัยนิสัยของสามีหรือภรรยาก็ตามเนี่ย เป็นคนที่เอาแต่ใจตนเองเป็นคนที่ไม่สนใจไม่ให้เกียรติไม่เอาฟังกันและกันนะก็คิดว่าตนเองนั้นถูกเสมอก็เลยอยู่กันไม่ได้มันทนกันไม่ได้มันทนไม่ได้มันก็ต้องทะเลาะก็ต้องแตกต้องแยกกันไปนะเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่น้องขอให้ชีวิตของเราแต่ละคนเนี่ยดำเนินไปในแต่ละวันอย่างดีด้วยชีวิตของการเป็นแบบอย่างที่ดีต่อกันชีวิตของการยอมรับยอมฟังด้วยชีวิตความรักความสุภาพถ่อมตนที่เราต้องมีต่อกันและกันนะครับวันนี้ขอให้พระพรของความสุภาพถ่อมตนพระพรของความรักพระพรของความ เป็นคนดีเป็นหนึ่งเดียวกันยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็พร้อมที่จะให้เกียรติคนอื่นพร้อมที่จะฟังคนอื่นเนี่ยอยู่กับพี่น้องทุกๆคนนะครับขอพระพรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ